นี่มันเพิ่งผ่านมาแปดปีเองเหรอวะ ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันนานกว่านั้นเลยวะ
ถ้าพวกมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะนะเว้ย เดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลัง
บอยหรือเปล่าอะ ผึ้งเอง ได้ข่าวว่าจะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งให้ปูกับเอมาเนาะ
อืม
แล้วไปไงอะ
อยู่กับตัวเองในวันที่เงียบเหงา ฉันเฝ้ามองเห็นผู้คน
เราอยากมีรูปสวยๆลงหนังสือรุ่นแบบคนอื่นเขาบ้างอะ
ที่คอยให้ไออุ่นกัน
บอยเป็นตากล้องประจำรุ่นอะ มันก็หน้าที่บอยอะ
อยากจับมือใครก็มีแต่ตัวฉัน
เวลาเจออะไรที่กูอยากถ่ายนะ พอกูหันไปคว้ากล้องจะกดชัตเตอร์ทีไรแม่งเหมือนกับ
เหมือนเดิมทุกๆวัน
จังหวะนั้นแม่งเลยไปแล้วอะไม่พอดีเหมือนของมึงเลยว่ะ
ฉันนั้นแทบขาดใจ
กูว่ากูไม่พอดีนะ
ทุกครั้งยังบอกตัวเอง หากแม้มีใครที่เดินเข้ามา
คุณบอย เดี๋ยวงานผมกับผึ้งอ่ะคุณช่วยมาเป็นช่างภาพให้ผมหน่อยได้ไหม
และเติมสิ่งที่ขาดหาย ฉันนั้นจะเก็บรักษา และขอสัญญาจะนานเท่า
คือม้านั่งพวกนี้เขาเปลี่ยนมานานยังอะคะ
ไร ฉันจะไม่เปลี่ยนไป จะมีที่ไหนที่ทำให้ฉันค้น
ทำไมวันนั้นไม่มาตามนัดอะ
เราลืมอะ
พบคนดีของหัวใจ
รับผิดชอบหน่อยสิ
ได้เจอกับใครที่ฉัน
นี่เรารับผิดชอบมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
รอ อาจเพียงสักครั้งที่เราได้พบรักแท้เท่านี้ก็เพียงพอ กับคนหนึ่งคนที่อยากเจอเขา
ตกลงระหว่างเรามันยังไงอะ
ระหว่างเรา